และคลิปนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปดูจุดฟาร์มต่างๆที่เป็นจุดยอดฮิตนะครับผมแล้วก็ทำให้เราเก็บเลเวลได้อย่างรวดเร็วด้วยนั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เอาละครับก่อนอื่นนะครับผมจะปูพื้นฐานสำหรับมือใหม่ด้วยเลยนะครับเราจะได้แบบว่าไปเก็บเลเวลกันถูกทิศถูกทางนั่นเองนะครับเกมนี้เนี่ยเขาจะมี stamina ด้านบนนะครับผมเป็น stamina สำหรับการฟาร์มเลยนะครับโดยที่เริ่มต้นมาเนี่ยเราจะมีแค่ 3,500 ก่อนครับแล้วพอเราเปลี่ยนคลาส2เนี่ยเราก็จะมีเพิ่มเป็น 5,500 เปลี่ยน high class ก็จะเป็น 7,500 และเปลี่ยนคลาส3เนี่ยจะเป็น 10,000 ครับตัวเลขตรงนี้บ่งบอกถึงอะไรครับคือจำนวน monster ที่เราจะฟาร์มได้นั่นเองครับอย่างคลาสแรกเนี่ยเราก็จะตีมอนได้สูงสุดแค่ 3,500 ตัวนะครับคลาส2ก็ได้ 5,500 อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยจะมีตัวช่วยในการฟาร์มนะครับนั่นเรียกว่าโซ่คูณ 4 นั่นเองครับโซ่คูณ 4 ก็หาได้ตาม quest board ตามอีเวนต์ราคาถูกๆก็มีไม่จำเป็นต้องมาซื้อ 100,000 ตรงนี้นะครับหน้าที่ของโซ่คูณ 4 คืออะไรครับโซ่ตัวนี้ครับเวลาเรากดใช้ปุ๊บเนี่ยเราตีมอน 1 ตัวมันจะเท่ากับ 4 ตัวเลยเพราะฉะนั้น stamina ก็จะเสียไป 4 หน่วยด้วยนะครับมันจะช่วยเรื่องของเวลาครับทำให้เราประหยัดเวลาในการฟาร์มได้นะครับหรือแม้แต่การ drop ขยะ drop วัตถุดิบ drop การ์ดถ้าเราตีตัวนั้นแล้ว drop แล้วเราเปิดโซ่อยู่เราก็จะ drop การ์ดจากตัวนั้นทีเดียว 4 ใบเลยนะครับผมอันนี้ก็ต้องเข้าใจเรื่องโซ่ไว้ด้วยนะครับและตัวโซ่เนี่ยสามารถที่จะเปิดปิดได้ตลอดเวลาตามที่เราต้องการนะครับเราอยากเปิดตอนไหนปิดตอนไหนได้เลยนะครับ ส่วนก่อนที่เราจะไปเก็บเลเวลนะครับถ้าเกิดว่าใครมีเซนนี่ใครเป็นสายฟรีเก็บกล่องมาแล้วใครเติมมาแล้วนะครับก็อย่าลืมมาหาลุงคนนี้ก่อนนะครับมาหาลุงคนนี้แล้วก็มาที่แถบที่เป็นรูปดาบตรงนี้แถบที่2ครับจะมีชุดในการเก็บเลเวลให้เพื่อนๆอยู่นะครับผมทั้งหมดเนี่ยทุกคนจะต้องซื้อ 7 ส่วนนั่นเองนะครับราคารวมประมาณ 13M ประกอบไปด้วยเสื้อครับเสื้อเกราะจะได้ job เพิ่มอีก 10% โล่นะครับได้ job เพิ่มอีก 10% ผ้าคลุมได้ job เพิ่มอีก 10% รองเท้าได้ base เพิ่ม 10% ครับประดับได้ base ข้างละ 5% ครับอันนี้ประดับ 2 ข้างต่างกันยังไงอันนึงเป็นกายภาพอันนึงเป็นเวทครับและอีกอันนึงที่เราจะต้องซื้อก็คืออาวุธประจำอาชีพเราเล่นอาชีพไหนเราเล่นสายไหนเราก็แค่ซื้ออาวุธประจำอาชีพนั้นก็จะได้ base อีก 10% รวมแล้วเราจะต้องใช้เงินเซนนีเริ่มต้นถ้าใครอยากมีชุดพวกนี้นะครับ 13M นั่นเองครับทีนี้เรามาดูตารางการฟาร์มกันนิดนึงนะครับผมว่าแต่ละช่วงเนี่ยเราควรจะไปฟาร์มอะไรบ้างนะเดี๋ยวขอพูดสรุปตารางตัวนี้ก่อนนะครับเริ่มต้นมานะครับเลเวล1ถึง27เนี่ยมันจะเป็นช่วงของการเดิน quest แล้วเราก็จะเรียนรู้กับระบบเกมซึมซับบรรยากาศเกมเดิน quest ยาวๆนะครับถึง27เลยนะครับหลังจาก27เนี่ยเกมจะปล่อยให้เราเคว้งแล้วครับให้เราเก็บเลเวลยังไงก็ได้ให้ถึง40นั่นเองนะฮะตรงนี้แหละครับเพื่อนๆก็จะต้องเลือกนะครับผมว่าเพื่อนๆจะไปฟาร์มอะไรนั่นเองนะฮะบางคนก็เน้นอยากให้เลเวลไวๆเปลี่ยนคลาสไวๆจะได้ stamina เพิ่มได้แบบทำอะไรได้เพิ่มขึ้นหรือบางคนก็ไม่เป็นไร ฉันอยากจะค่อยๆเก็บเซนนีนะฮะก็มีตัวเลือกมาให้ ถ้าเกิดใครที่อยากจะเน้นเลเวลก็จะแนะนำเป็นตัวของ Nine Tail หรือว่า Orc Warrior นั่นเองนะครับหรือถ้าเกิดใครที่อยากจะได้ในส่วนของเงินหรือแบบไปลุ้นการ์ดอ่ะเป็นการ์ดที่คนจะซื้อแน่นอนแล้วราคาดี ก็จะเป็นพวกมูหนักหรือวัวนั่นเองนะครับผม หลังจาก 40 แล้วนะครับ มันก็จะให้เราเนี่ยเดิน quest หลักต่อพร้อมทั้งเราเปลี่ยนคลาส2ด้วยนะครับผม พอหลังจากเปลี่ยนคลาส2เสร็จปุ๊บมันจะได้เลเวลประมาณ 42 นะครับเราก็จะไปฟาร์มกันที่มังกรเขียวเฟอรัสนะฮะ จนถึงเลเวล 55 เลยนะครับแล้วเราก็จะย้ายไปที่บาโทลี่นะครับจาก 55 ถึง 71 เลยนะครับทำไมเราถึงจะต้องมาเน้นตัวที่มันแบบฟาร์มแล้วได้ base เยอะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเวลาที่เราฟาร์ม monster แล้วเลเวลเราไปไวเนี่ยเวลาเราไปกวาดล้างดันพวกนี้ครับเราก็จะได้ EXP มากขึ้นแล้วก็ได้ job มากขึ้นนะครับมันเลยทำให้ทุกคนเนี่ยก็อยากจะเน้น base ไวๆเพื่อให้แบบได้ job จากดันเยอะขึ้นด้วยนั่นเองนะครับพอฟาร์มบาโทลี่เสร็จนะครับเราก็จะเปลี่ยน high class กันนะเปลี่ยน high class เสร็จเนี่ยจะไปหา Mechanical Hound กันนะครับ72-73 อยู่แค่2เวลนะครับแล้วก็ 72-76 เนี่ยจะไปหา Dark Arco แล้วก็ Dark Mage นั่นเองนะครับ77ถึง87 เราจะอยู่ที่ Gibbet นะครับ88ถึง94 เราจะอยู่ที่ Small Siloma แล้วก็ทำการเปลี่ยนคลาส3นั่นเองนะครับส่วน 3 ตัวสุดท้ายเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีหนึ่งนะฮะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนเพื่อนๆวิธีการไปเลย เพราะว่าผมเข้าใจว่าถ้าใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยคือมาบอกชื่ออย่างเงี้ยหามอนไม่เจอครับทุกคนเพราะว่าเกม ROM Classic เนี่ยตอนเปิดมาตอนแรกเนี่ยคือ map มันจะมืดหมดเลย แล้วเราก็ต้องเดินไปยังจุดสถานที่ต่างๆเองนั่นเองนะฮะเพราะนั้นเนี่ยมันอาจจะยากสำหรับมือใหม่เนาะผมก็เลยอยากจะมาแบบ บอกวิธีการไปละกันนะครับอ่ะตัวแรกเลยนะครับที่ใครอยากจะเน้น base หนักๆนะครับก็คือ Nine Tail นะครับ Nine Tail เนี่ยให้เราจิ้มมาที่ตัวบวกตัวนี้แล้วกดที่ MVP เลื่อนลงมานะครับผมหาตัวที่เป็นจิ้งจอกแบบนี้ครับชื่อว่า Moonlight Flower นะครับแล้วเราก็กดปุ่ม Go ได้เลยครับผมหลังจากนั้นเนี่ยตัวเกมเนี่ยมันจะทำการเดินไปให้อัตโนมัตินะครับช่วงแรกมันอาจจะเดินนานหน่อยครับเพราะว่ามันจะต้องปลด map พายอนปลดอะไรพวกนี้ไปก่อนนะครับแต่ว่าพอเราปลดแล้วเรากดบัตร VIP แล้วเนี่ยมันก็จะวาร์ปมาให้เราแบบนี้ได้เลยนะครับผม Nine Tail จะเป็นตัวที่น่าฟาร์มมากตั้งแต่เราจบ quest ในช่วงแรกนะครับ แต่ว่า Nine Tail เนี่ยปัญหาหลักๆก็คือค่าหลบหลีกมันเยอะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นอาชีพที่ ต้องอัพ DEX เนี่ยก็อาจจะต้องอัพ DEX ไปก่อนช่วงแรกเยอะๆ ไม่งั้นมันจะตีไม่โดนแล้วเราก็จะหงุดหงิดนะครับแล้วอีกข้อหนึ่งก็คือตัว Nine Tail เนี่ยมันจะมี skill teleport ครับบางทีเราตีไปครึ่งหลอดแล้วมันก็วาร์ปหนีอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับมันก็อาจจะทำให้เราหัวเสียหรือว่าเสียเวลาในการเก็บเลเวลได้นะครับเพราะฉะนั้นมีอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับก็คือตัวของ Orc Warrior นั่นเองนะครับถ้าใครที่อยากจะไปฟาร์ม Orc Warrior นะครับวิธีไปก็กดที่ MVP แล้วก็กดที่ Orc Hero ได้เลยครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ level 80 แล้วกดไปได้เลยนะครับ มันจะเป็น map ที่ Orc Hero อยู่นะครับผมพอมาถึง map แล้วนะครับ ก็ให้เราเดินลงมาได้เลยครับ เดี๋ยวเราก็จะเจอกับ Orc Warrior ครับ ซึ่งมันจะเป็น monster level 70 นะครับ นี่ยืนถือนี่อยู่ฮะ ยืนถือขวานกับโล่อยู่ตัวนี้เลยนะครับ เราก็เก็บเลเวลตัวนี้ได้นะฮะ แต่ตัวนี้เป็น optional นะครับ คือหมายถึงว่าถ้าเราหงุดหงิดกับการฟาร์ม Nine Tail หรือว่ามันไม่มีตี้มันช้าเกินไปจริงๆเนี่ย เราก็มาตีตัวของ Orc Warrior แทนได้ครับ และหลังจากที่เราเปลี่ยนคลาส2เสร็จแล้วนะครับเลเวลเราจะประมาณ 42 เนี่ย ก็ให้เรานะครับไปที่ MVP อีกแล้วครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาครับ จะเจอมังกรสีแดงตัวนี้ครับเลเวล 90 นะ ชื่อว่า Data d e l o s นะครับ เราก็กดไปเลยครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับ มันจะเป็น map ที่มีมังกรเขียวให้เราฟาร์มนะครับ มังกรเขียวเนี่ยคนจะฟาร์มกันเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ให้ base เยอะในช่วงเริ่มต้นของคลาส2นั่นเองนะครับ เราก็จะฟาร์มกันยาวๆเลยนะ และถ้าเกิดใครได้การ์ดมาก็ถือว่าโชคดีครับ เพราะว่าการ์ดใบนี้เนี่ยมันเป็นการ์ดใส่รองเท้าที่เพิ่ม max เลือดไปเลย 10%ถือว่าเป็นการ์ดที่ดีสำหรับคนงบน้อยเลยนะครับผมนี่มังกรเขียวตัวใหญ่นะฮะอย่าไปตีตัวเล็กนะ เน้นตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ มันจะชื่อว่าเฟอรัสนั่นเองนะครับตัวนี้เลยนะก็เก็บเลเวลกันยาวๆนะครับไปจนถึงเลเวล 55 ครับ หลังจากเลเวล 55 แล้วนะครับ เราจะไปหาเจ้าแม่มดบาโทลี่กันนะครับ วิธีการไปเจ้าแม่มดบาโทลี่นะครับ จริงๆก็คุยกับคาฟ้าแล้วก็ warp ไปที่อัลเดบารันเลยก็ได้นะครับ หรือจะใช้วิธีการจิ้มที่บอสก็ได้เช่นกันนะครับ บอสเนี่ยให้เรากดมาที่ mini boss ตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ กดปั๊บ mini boss เสร็จแล้วเลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา หาตัวนาฬิกาครับนี่ ตัวนี้ครับ หาตัวนี้ตัวที่ชื่อว่า Clock นะครับ แล้วก็กดจิ้มไปได้เลยครับนี่ฮะวิธีการหา map ของผมแบบ ง่ายๆเลยนะ ไม่ต้องมาเดินแบบซ้ายขวาซ้ายขวากดที่บอสอย่างเดียวนะครับเนี่ยก็เดินไปนะครับ เดี๋ยวมันจะ warp ไปให้เราเองนะครับผม นี่เดี๋ยวผมพาไปดูกันนะว่าบาโทลี่หน้าตาเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือเราจะเริ่มมาตอนเลเวล55นะเราจะเริ่มมาตอนเลเวล55 แล้วก็เก็บกันยาวเลยนะ นี่ครับมันจะมาโผล่ที่ Clock Tower ชั้น1นะครับใน Clock Tower ชั้น1นะครับเราก็จะเดินมาตรงกลางๆหน่อยครับเราจะเดินมาตรงกลางๆหน่อย นะเดินมา นี่อันนี้มีคนฟาร์มอยู่ด้วยนะนี่ครับมันจะเป็นแม่มดครับขี่ไม้กวาดตัวนี้นะคือมันมีแม่มด2ตัวนะครับมันจะมีตัวนี้ที่เป็น Black Witch level 90กับตัวของ Bathory level 93นะครับให้เราเน้นที่ Bathory ครับ level 93 แม่มดตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะตรงกลางจะมีเยอะเลยนะครับเราก็ช่วยกันตีได้ตรงนี้ฮะพอเราฟาร์มบาโทลี่กันยาวๆนะครับจนเราเปลี่ยน high class ได้ตอนเลเวลประมาณ 71 ครับ พอเปลี่ยน high class เสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปฟาร์มกันต่อที่ Mechanical Hound นั่นเองนะครับ Mechanical Hound หรือที่ใครเรียกกันว่าหมาเหล็กครับวิธีการไปนะครับอาจจะยากขึ้นนิดนึงครับแต่ว่าก็กดที่บอสได้อยู่ดีครับกด MVP นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาครับด้านล่างเกือบสุดเนี่ยจะมีบอสที่เป็น Assassin อยู่นะครับชื่อว่า Eremes เลเวล130 ครับเสร็จแล้วเราก็กด go ไปได้เลยครับผม เราไปหาตัวนี้ก่อนอันดับแรกนะครับ พอเราไปแล้วนะครับ มันก็จะเข้าสู่ช่วงของเมืองไลท์ฮอลเซนเนาะมันจะเดินไปให้เราเองแหละช่วงแรกไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็พอเรามาถึงใช่ไหมครับ มันจะมาโผล่ที่ map Biolab ชั้น 1 ครับ มันจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ พอมันมาโผล่นะอาจจะมาโผล่ข้างล่างก่อนรอบแรกนะครับ ให้เราเดินขึ้นมาชั้น 2 ครับ เดินขึ้นมาชั้น 2 ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นมาที่ Biolab ชั้น 2 ซึ่ง Biolab ชั้น 2 นะครับ ก็จะมีเจ้าตัว Mechanical Hound อยู่เนี่ยแหละฮะ Mechanical Hound จะหน้าตาเป็นไงนี่ฮะ หมาเหล็กตัวนี้เลยนะครับหมาเหล็กตัวนี้อาจจะฟาร์มยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นไร้ธาตุนะครับ กว่าจะตีเขาตายก็อาจจะใช้เวลาอยู่นะครับ แต่ก็สามารถมาฟาร์มได้นะครับ เพราะว่า monster ใน map นี้เนี่ยมันไม่ได้ตีก่อนนั่นเองครับแต่เจ้าตัวของ Mechanical Hound เนี่ยเราอยู่แค่ level 72 73 2 level ก็พอแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราไปถึงช่วงของ Dark Aco แล้วก็ Dark Mage นะครับ 2 ตัวนี้เป็น option ครับ เลือกตีตัวไหนก็ได้ครับมันจะอยู่เลเวล 72 ถึง 76 นะครับผม 2 ตัวนี้อยู่ map เดียวกันกับ Mechanical Hound เลยนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้คือ Dark Acolyte ครับ นี่คือตัวพระเลเวล 107 นะครับ ซึ่งมันจะเป็นธาตุ Holy นะ ถ้าเกิดในตี้ใครเนี่ยมีนักธนูหรือนักโลกอะไรอย่างเงี้ยที่เล่นลูกธนูได้นะครับ ก็ใช้ลูกธนูมืดนะครับยิงนะครับ ก็จะแป๊บเดียวร่วงเลยนะครับ กับอีกตัวหนึ่งคือ Dark Mage อยู่ map เดียวกันเหมือนกันนะเลเวล 108 จะได้ EXP มากกว่านิดนึงครับ แต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นธาตุวิญญาณ ถ้าอาชีพไหนที่เป็นไร้ธาตุเข้าไปตีเนี่ยจะตีเบามากแล้วก็ฟาร์มได้ยากนะครับ อันนี้ก็ลองเลือกดูเอานะครับว่าตี้เราเนี่ยจะฟาร์ม Dark Aco หรือว่า Dark Mage นะครับ หลังจากที่เราฟาร์ม Dark Aco Dark Mage เสร็จแล้วนะครับเลเวล 77 ถึง 87 เราจะไปหา monster ที่ชื่อว่า Gibbet กันครับ ซึ่ง monster ตัวนี้จะอยู่ในโซนนิฟเฮมครับ โซนนิฟเฮมเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีการ warp จากบอสแล้ว เพราะว่าบอสส่วนใหญ่จะเป็นบอสนอกกระดานทั้งหมดแล้วนั่นเองนะครับ วิธีการไปนะครับให้เรามาคุยกับคาฟ้าสักคนหนึ่งในเมืองที่เราอยู่นะครับผมแล้วก็ทำการ teleport ไปยังเมืองในช่วงเลเวล 124 ถึง 130 ครับ เมืองนี้จะชื่อว่าเมืองนิฟเฮมนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นเซิร์ฟซีก็จะอ่านเป็นภาษาอังกฤษได้เลยนะครับ และตอนแรกเนี่ยเราจะ warp ได้แค่ map แรกที่เป็น map เมืองเท่านั้น ก็ให้เราทำการ warp ไปได้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการเดินทางมาถึงเมืองนิฟเฮมละ พอถึงเมืองนิฟเฮมนะครับ เราก็เปิด minimap ขึ้นมาแล้วเดินลงล่างสุด1 map ครับ แค่นี้นะครับเราก็จะถึงสถานที่ฟาร์มเจ้า monster Gibbet แล้วครับเราลงล่างมา1 map นะครับ เราจะมาโผล่ map ที่ชื่อว่า Misty Forest ครับ เราเดินขึ้นมาตรงด้านบนๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเจอกับ monster ที่ชื่อว่า Gibbet ครับ แล้วก็เก็บเวลตรงนั้นไปยาวๆได้เลย 10 เลเวลนะครับ นี่เดินมาตรงนี้ก็เจอแล้ว มันจะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ เป็นต้นไม้นะครับ เป็นต้นไม้ผีแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะมาไล่ตีไล่ซัดตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคน นี่ฮะ มันจะมีอยู่อย่างนี้อยู่ เห็นไหม นี่พวกนี้ครับ กิบบง Gibbet นะครับ อยู่กันเพียบนะฮะ นี่เราก็มาฟาร์มตรงนี้กันได้เลยครับ หลังจากที่เราเก็บเวลกับเจ้ากิบเบตจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปเก็บเลเวลกับ monster ที่ชื่อว่า Small Siloma นั่นเองครับ ซึ่งเจ้า Small Siloma เนี่ยเป็นตัวที่ให้ base เยอะที่สุดในเกมครับทุกคน เป็นตัวที่ให้ base เยอะที่สุดในเกม เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเราจะเก็บยาวๆยันเวลตันเลยก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนวิธีไปเจ้า Small Siloma ก่อนละกันนะครับผมวิธีไปก็เปิด MVP อีกแล้วครับผมแล้วเราก็เลื่อนลงมาหาเจ้าบอสแย้น้ำแข็งครับนี่ตัวนี้เลยเลเวล137นะครับแล้วเราก็กดเดินไปได้เลยนะครับแค่นี้ครับมันก็จะไปหา map ที่เจ้า Small Siloma อยู่แล้วครับนี่ผมก็พาเพื่อนเดินทางมาถึง map ที่เจ้า Small Siloma อยู่นะครับ map นี้ต้องระวังนิดนึงครับเพราะว่ามีบอสใหญ่ 2 ตัวแล้วก็มี mini boss ด้วยนะครับผมแล้วก็เจ้าตัวซิโลมาเนี่ยมันจะมีตัว small กับตัว big นะฮะตัว large เนี่ยตัวใหญ่นะครับให้เราเน้นแค่ตัวเล็กครับตัวนี้คือตัวที่ให้ base เยอะที่สุดในเกมณ patch ปัจจุบันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเราจะเก็บยาวๆจนเป็นคลาส3เลยก็ได้ครับและพอเพื่อนๆเปลี่ยนคลาส3เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆจะได้ stamina max อยู่ที่วันละ 10,000 นั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนช่วงประมาณเลเวล 94 95 ครับพอเพื่อนๆเปลี่ยนคลาส3แล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆตัดสินใจได้เลยนะครับผมว่าเพื่อนๆจะเน้นในส่วนของ base level ต่อไหมนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยโอเคคลาส3แล้วฉันอยากจะไปเน้น job บ้าง เผื่อว่าจะได้ job เยอะๆแล้วก็ทำให้เราได้ใช้ skill level สูงๆได้ไวขึ้นหรือบางคนก็ไม่สนโลกครับอาชีพเราไม่ได้ใช้ job เยอะไปฟาร์มเงินดีกว่านะครับก็จะไปฟาร์มตัวเปเปอร์นั่นเองนะครับก็จะเห็นว่า ในตารางเนี่ยจะมี3 choice ให้เลือกนะครับในช่วงเลเวล 95 ถึง 110 ครับถ้าเกิดเน้นเงินก็ไปหาเจ้าเปเปอร์นะครับถ้าเน้น base level ก็อยู่ Small Siloma ต่อนะครับถ้าเน้น job ก็จะไป Red Devil Eye นะครับเดี๋ยวผมจะสอนเพื่อนไปหาเจ้าเปเปอร์ก่อนละกันนะครับเจ้าเปเปอร์เนี่ยมันจะเป็นมอนที่คือเวลก็ทรงๆได้อยู่แต่ว่ามันจะรวยครับ วิธีไปกดที่บอสนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาเรื่อยๆจนเจอเจ้าตัวงูดำนะพอดีไอ้ตัวนี้งูดำผมปักหัวใจไว้อ่ะผมเอาออกให้นะครับอ่ะเลื่อนลงมานะครับจนเจอไอ้งูดำเลเวล130เนี่ยแล้วกดไปได้เลยครับที่นี่จะเป็นที่ฟาร์มเงิน end game ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ เก็บเลเวล base job อะไรตันหมดแล้วแล้วแบบไม่มีอะไรจะทำแล้ว patch มันยังไม่อัพเนี่ยคุณก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับแล้วก็ลงมาด้านล่างครับลงมาด้านล่างเนี่ยจะเป็นที่รวมตัวของเปเปอร์นั่นเองนะครับผมซึ่งเจ้าตัวเปเปอร์เนี่ยก็จะให้เงินให้โอลิให้อะไรที่เยอะที่สุดแล้วนะครับถ้าสังเกตจากเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับก็จะเห็นคนยังฟาร์มกันอยู่แบบโคตรเยอะนะครับผม เปเปอร์เนี่ยจะเลเวล116เท่านั้นนะครับนี่มันจะเป็นตัวแบบนี้เหลืองๆนี่เห็นไหม เกิดมาก็ตายเกิดมาก็ตายนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยลุมยิงเขาหมดนะเห็นไหมนี่พวกนี้ เนี่ยก็คือมีคนฟาร์มตลอดเวลาในเซิร์ฟจีนนะฮะ อันนี้กรณีที่แบบโอเคคลาส3ละชิลๆแล้วนะครับ อยากเก็บเงินอย่างเดียวก็มาตัวนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจะเน้นแบบเน้น job อยากให้ job เราเร็วๆ เพื่อที่จะไปปลดพวก master skill หรือว่า job สูงๆ จะได้รีบไปสวิตช์เล่นอาชีพอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถกดที่ MVP ได้อีกแล้วครับผมเสร็จแล้วก็กดที่ไอ้หน้าหล่อตัวนี้ฮะ ไอ้หน้าหล่อตัวเนี้ยเลเวล132 นะ ถ้าเกิดตอนแรกไม่ได้ปักหัวใจมันจะอยู่ล่างๆเลยฮะ นี่ฮะ132 นะ ตัวนี้ครับ มันจะชื่อว่า Wasteland Lord เรากดไปได้เลยครับ พอเราไปเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะเข้าเดินพาเดินไปเรื่อยๆ ไปจนถึงราเชลนะครับแล้วก็เข้ามายันในโบสถ์ราเชลเลยครับโผล่มาก็จะเป็น map นี้ครับ เป็น map Holy Underground นะครับ map นี้เนี่ยจะมีเจ้า monster ที่เป็นตัวตาลูกตาแบบนี้นะฮะ แต่ว่าเราต้องเน้นตัวสีแดงครับ ตัวสีแดงเนี่ยจะเป็นตัวที่ให้ในส่วนของ EXP Job เยอะที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่เน้น job เขาก็จะมายิงตัวนี้กันอย่างเดียวเลยครับ เพื่อที่จะเอา job นั่นเองครับเอาละครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสถานที่ฟาร์มต่างๆนะครับที่เหมาะกับการเร่งเลเวลนะครับผมแล้วก็แอบแทรกเรื่องของการหาเงินไว้ให้เพื่อนๆบ้างเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับจริงๆมันก็ยังมีหลายๆจุดที่สามารถฟาร์มหาเงินได้อีกเยอะนะฮะแต่ว่าคลิปนี้อาจจะเน้นไปทางเรื่องของการเร่งเลเวลมากกว่านะครับข้อดีของการเร่งเลเวลนะครับอย่างที่ผมแทรกไปในคลิปนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเรามีเลเวลที่สูงเร็วนะฮะเราก็จะสามารถได้ EXP จาก Dungeon Rift ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับทุกๆการเพิ่ม base level 1 level นะครับตัว Dungeon Rift เนี่ยครับก็จะให้ base แล้วก็ job ที่มากขึ้นนั่นเองนะครับแปลว่ายิ่งคุณเลเวลเยอะเวลาคุณมาลงดันตัวเนี้ยครับคุณก็จะได้เลเวลเยอะขึ้นไปอีกนะครับมันก็จะเร็วกว่าคนที่เขาไม่ได้เร่งเลเวลนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแล้วการที่เราเลเวลเร็วนะครับก็จะปลดล็อกดันต่างๆนะครับปลดล็อกระบบต่างๆปลดล็อก cap การซื้อของต่างๆด้วยนั่นเองนะครับเพราะนั้นช่วงแรกเนี่ยคนก็จะโฟกัสกันที่เลเวลซะเป็นส่วนใหญ่นั่นเองนะครับแต่พอ end game แล้วคนก็เริ่มไม่โฟกัสที่เลเวลไม่ได้โฟกัสที่ job แล้วก็จะไปฟาร์มเงินแล้วก็ไปฟาร์มดันอื่นๆแทนมากกว่านั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นไกด์สำหรับผู้เริ่มต้นใหม่ละกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะเก็บเลเวลไวๆแล้วก็ไม่ตกรถนะฮะเปลี่ยนคลาสไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเนาะก็สามารถที่จะตามไกด์นี้ได้เลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังหาแนวทางการเก็บเลเวลต่างๆตรงนี้อยู่นะครับถ้าชื่นชอบกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง junqko ด้วยนะครับและเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลด Ragnarok M Classic ไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยครับคลิปนี้ขอตัวก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ